สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการใช้งาน วี แปด นะคะ แล้วก็วิธีการทำความสะอาด วี แปด ว่าจะทำยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอดกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เวลาที่เราจะเทฝุ่นทิ้งให้เราสังเกตสัญลักษณ์นะคะ ที่เป็นรูปถังขยะแบบนี้ เอาถังขยะมาวางไว้ด้านล่าง แล้วดึงในลักษณะตรงได้เลย พอดึงตรงเสร็จแล้วให้ทุบลงมาก่อนหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการ ทำให้ฝุ่นที่อยู่ด้านในนะคะร่วงลงมาแล้วแล้วหลังจากนั้นดึงอีกรอบนึงนะคะ ให้สังเกตตรงนี้นะคะ จะมีแง่งแดงๆสองฝั่ง ใช้นิ้วกดลงไปแล้วดึงได้เลยค่ะ ตัวนี้สามารถใช้แปรงที่แถมมากับตัว วี แปด นะคะ ปัดได้เลยนะคะ ตัวนี้ห้ามโดนน้ำเด็ดขาดนะคะ ถ้าเป็นตัวนี้ก็สามารถปัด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 แบบนี้ลงไปในถังขยะได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ การถอดตรงนี้นะคะ ให้เราสังเกต หันมาอีกด้านหนึ่งนะคะ มันจะมีสัญลักษณ์แบบนี้ค่ะ สีแดง ให้ใช้นิ้วกดนะคะ แล้วดึง ดึงออกมาในลักษณะนี้ ตัวนี้สามารถล้างน้ำได้นะคะ ส่วนตัวนี้ห้ามโดนน้ำเด็ดขาด ฟิลเตอร์ตรงนี้ก็สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ล้างน้ำได้แต่ต้องตากให้แห้งเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็สามารถถอดออกมาซักล้างได้แต่ต้องตากให้แห้งเท่านั้นแล้วค่อยเอากลับมาไว้ที่เดิมนะคะ ตัวนี้จะเป็นฟิลเตอร์ควรทำความสะอาดทุกๆหนึ่งเดือนนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เอามาประกอบไว้ที่เดิม ให้สังเกตตรงแง่งตรงนี้นะคะ นี่เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ มันต้องตรงกัน พอเราใส่ตรงกันแล้วเราก็วางได้เลยนะคะ มันจะดังแก๊ก นั่นหมายความว่าได้แล้วนะคะ พอได้แล้วเราก็เอาตัวนี้นะคะ สอดลงไปให้ตรงรูปึ๊บแล้วก็ตบลงได้เลยค่ะ แล้วก็วิธีการทำความสะอาดหัวแปรงนะคะ ถ้าเป็นหัวดูดไรฝุ่นในที่นอนให้ใช้เหรียญในการบิดนะคะ มันจะแกะง่ายกว่า แล้วก็ถอดแปรงออกมาทำความสะอาดได้เลยนะคะ นี่ก็ดึงเส้นผมออกนะคะ แค่นี้เลย วิธีการใส่ก็ใส่เข้าไปที่เดิมนะคะ แล้วก็ใช้เหรียญในในการบิดให้เขาเข้าไปเหมือนเดิม แค่นี้เลยง่าย ๆ ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นตัวนี้ ให้สังเกตมันมีสองฝั่งนะคะ ก็คือฝั่งที่มีช่องรูตรงนี้ ถ้าเกิดเห็นคุณผู้หญิงก็ดึงลงมาอย่างนี้ได้เลย แล้วดึงขึ้น ตัวนี้มันจะมีเส้นผมติดให้เราใช้คัตเตอร์ในการตัดเส้นผมออกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ซักล้างตากให้แห้ง เอากลับมาไว้ที่เดิมทุกครั้งนะคะ แล้วก็สังเกตตรงนี้มันจะมีผมติด ถ้ามีเส้นผมก็สามารถใช้คัตเตอร์ในการตัดผมได้เลยนะคะ แค่นี้นะคะ ง่ายๆ วิธีการทำความสะอาด วี แปด ของเราไม่ยากเลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากดูผลิตภัณฑ์ตัวอื่นว่าใช้งานยังไง ดูแลยังไงนะคะ ก็สามารถกด subscribe กดติดตามน้องเอี้ยงไว้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย